ชาติ ผักบูชา พ่อปู่ เรียนหนังสือให้ดี ปลาเอกปลา นักเรียนเล่นบอล ไหมอ่านถูก นักเรียนเล่นหนังสือ ดูกับพ่อแม่ นั่งกินข้าวอาหารส่วนตัว อยู่ในทะเล ถ่ายกล้อง มันผักผลไม้ เสียบปลั๊กเข้าไป กินข้าวอาหาร สาว เอ้า จริงอ่ะ มะม่วงสีเหลือง โทรศัพท์สีฟ้า ผักผลไม้ สวนอาหาร ถ่ายอะไร ถ่ายอะไร กินข้าวอาหารดีที่สุด ยิงธนู ดูคอม ดูหนังสือ นักเรียน ปลา อ่านหนังสือให้เพียงพอ ทำหนังสือด้วยนะจ๊ะ เอาผลไม้มาให้ครู ให้แม่ท่าน ให้ดูแลลูกๆ อะไร ดูแลท่านให้อย่างดี บินได้ คนบิน บินได้ เอ้า พ่อปู่ พ่อแก่ บูชาพ่อแก่ เอ้า นกบิน คนบินนก เอ้า คนดูหนังสือ ดูแม่อ่านหนังสือนักเรียน ผักผลไม้ พักผ่อน ดูใส่ดูอาหาร อันนี้ดูโทรทัศน์ เจ้าอยู่หัว ราชินี ถ่ายอะไร
หืม
ถ่ายอะไร
ใครคนอ่านหนังสือเก่ง
ต้นไม้ต้นใหญ่ แบกขึ้นไปข้างบน